ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
สวัสดีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกที สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูยาวเช่นเคยนะคะ ทุกๆวันจันทร์เราจะมาเจอกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมองดูที่ท้องฟ้าบ้านตัวเองสิคะว่าจะเหมือนท้องฟ้าที่บ้านครูยาวไหม ท้องฟ้าที่บ้านครูยาวนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอากาศมัวมัวสลัวสลัวมีหมอกแล้วก็มีลมพัดเย็นๆด้วย เด็กๆรู้ไหมคะว่าอากาศแบบนี้เราอยู่ในฤดูกาลอะไร ใครไม่รู้จักก็ยกมือถามได้นะคะ ครูยาวจะเฉลยให้เลยก็ได้ค่ะ อากาศในช่วงนี้เราอยู่ในฤดูหนาวนะคะ ประเทศไทยของเราจะมีอยู่สามฤดูกาลค่ะเด็กๆ ก็คือ หนึ่ง ฤดูร้อน สอง ฤดูฝน และก็ สาม ฤดูหนาวคือตอนนี้เองนะคะเด็กๆ และสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ คุณครูจะพาเด็กไปเรียนรู้เรื่องหน่วยเทพสามฤดูนะคะเด็กๆ ในประเทศไทยของเรามีอยู่สามฤดูกาล ฤดูกาลแรกก็คือฤดูร้อนจะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะเด็กๆ แล้วก็จะมีอากาศร้อนมากเลยในเดือนเมษายนนั่นเองนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของฤดูร้อนนะคะเด็กๆ ก็คือเราใช้แสงแดดในการตากผ้าให้แห้งนะคะ และเป็นการฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยนะคะ แล้วเรายังใช้แสงแดดในการถนอมอาหาร เช่น ตากปลา นะคะ ตากเนื้อตากหมูทำเป็นหมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว เก็บไว้ได้ทานนานๆด้วยค่ะเด็กๆ ส่วนโทษของฤดูร้อนก็คือจะทำให้เราร้อนมาก มีอุณหภูมิที่สูง ถ้ามีอากาศร้อนมากๆนะคะ เด็กๆอาจจะทำให้พืชหรือสัตว์นะคะ ล้มหายตายไปได้ ส่วนเราก็จะมีอากาศที่ร้อนทำให้สุขภาพจิตไม่ดีค่ะเด็กๆสองก็คือฤดูฝนค่ะ ฤดูฝนในเมืองไทยนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาไปจนถึงเดือนตุลาคมนะคะ เด็กๆ ประโยชน์ของฤดูฝนนะคะ เราก็จะมีน้ำในการทำการเกษตรปลูกพืชผักทำนาข้าวนะคะ แล้วก็น้ำฝนในแม่น้ำลำคลองก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำทำให้สัตว์น้ำมีที่อยู่ มีที่ขยายพันธุ์ แล้วเราก็จะได้จับสัตว์น้ำพวกนั้นมาไว้เป็นอาหารค่ะเด็กๆ ส่วนโทษของฤดูฝนนะคะ ก็คือถ้าเรามีปริมาณน้ำฝนเยอะ ทำให้น้ำล้นแม่น้ำลำคลอง แล้วก็เกิดการน้ำท่วม ทำให้เราคนสัตว์ น้ำท่วมไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะเด็กๆ และถ้าเราตากฝนเป็นเวลานานๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เราไม่สบายเป็นไข้หวัดได้ค่ะ สามค่ะ คือฤดูหนาว ฤดูหนาวของเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่กลางเดือนตุลาคม ยาวจนไปถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ของปีถัดไปเลยนะคะ เด็กๆ ประโยชน์ของฤดูหนาวนะคะ ก็จะทำให้อากาศเย็นสบายค่ะ ให้เรานอนหลับพักผ่อนได้ยาวนานขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพัดลมหรือว่าเปิดแอร์นะคะ เป็นการประหยัดไฟไปในตัวค่ะ และก็ทำให้เรามีบรรยากาศที่สวยงาม มีภูมิทัศน์ที่สวยงามในฤดูหนาวนะคะ เพราะว่าดอกไม้หลายๆชนิดในประเทศไทยของเราจะชอบอากาศหนาว เด็กๆเคยเห็นภาพดอกไม้ในจังหวัดเชียงใหม่ไหมคะ จะเป็นดอกไม้ที่สวยงามมากนะคะ ดังรูปที่ครูยาวหามาให้ดูนะคะ เด็กๆและโทษของฤดูหนาวนะคะ เด็กๆ ในฤดูหนาวถึงจะอากาศเย็น แต่ก็จะเป็นลมเย็นแบบแห้งแล้งนะคะ ทำให้ผิวเราแห้งแตกลายได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอากาศที่หนาวมากๆ ก็อาจจะทำให้เราไม่สบายได้ค่ะ และการปฏิบัติตัวในฤดูกาลต่างๆนะคะ เด็กๆ อย่างเช่นฤดูร้อน เราควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่หนาจนเกินไปนะคะ ใส่เสื้อผ้าบางๆ เพื่อที่ให้คลายร้อนนะคะ ดื่มน้ำมากๆ แล้วก็รับประทานผลไม้ที่มีน้ำเยอะๆก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการระบายความร้อนออกจากร่างกายเรานะคะ เด็กๆ แล้วก็ฤดู ฝนนะคะ และในหน้าฝนนะคะเด็กๆเราไม่ควรเล่นน้ำฝนนะคะ ถ้าฝนตกเราควรกางร่มหรือไม่ก็ใส่เสื้อกันฝนนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้เราเป็นหวัดนะคะ ส่วนฤดูหนาวเราควรใส่เสื้อผ้าให้หนาเพื่อทำให้ร่างกายเราอบอุ่น เราจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะเด็กๆ และปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะเด็กๆก็คือเหตุการณ์ที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองในระหว่างสามฤดูนี้ค่ะเด็กๆ อย่างเช่น รุ้งกินน้ำ พายุ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ และก็น้ำค้างแม่คะนิ้งค่ะ สุดท้ายนี้นะคะครูยาวก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะครูยาวจะให้เด็กๆแต่งตัวตามฤดูกาลนะคะ แต่งตัวตามฤดูกาลไหนก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วบอกด้วยว่าเราแต่งตัวตามฤดูกาลอะไรนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ